สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ญ่าจะเอาความแตกต่างของเห็ดนางรมในฤดูหนาว และเห็ดนางรมในฤดูร้อน หรือว่าฤดูแล้งนั่นเองนะคะ มาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ เห็ดนางรมมีปัจจัยต่อการเจริญเติบโตนะคะ อย่างเช่น อุณหภูมิ ความชื้น อากาศ แสงสว่าง สารอาหารต่างๆที่อยู่ที่ขอนนะคะ แล้วก็ความเป็นกรดเป็นด่างด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาฟังกันเลยค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือเห็ดนางรมสีเทานะคะ เห็ดนางรมสีเทาเนี่ยจะเกิดขึ้นในฤดูหนาวนะคะ ลักษณะของเห็ดก็จะเหมือนเห็ดนางรมทั่วๆไป ก็คือ อ่าจะมีลักษณะเป็นกกกกขึ้น ซึ่งจะขึ้นเป็นช่อๆช่อๆนะคะ เพื่อนๆให้เพื่อนๆได้เห็นกันน่ะนะคะ เห็ดนางรมเทา เห็ดนางรมดำอะไรพวกนี้นะคะ จะมีถิ่นกำเนิดในแถวยุโรปนะคะ แถวประเทศเดนมาร์กเนี่ยจะเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลย พี่ญ่าก็จะได้เก็บทุกปีนะคะ เขาจะมีการเจริญเติบโตขึ้นได้ดีในต้นไม้โอ๊กหรือว่าต้นเมเปิลนั่นเองนะคะ ต้นไม้ใหญ่ต่างๆนะคะ และที่สำคัญเขาจะเจริญเติบโตได้ดีในเขตที่อบอุ่นด้วยนะคะ แล้วก็เห็ดถามว่าเห็ดตัวนี้เพาะเลี้ยงได้ไหมได้นะทุกคนได้จ้าส่วนตัวนี้เป็นเห็ดนางรมสีขาวที่เกิดขึ้นในฤดูร้อนค่ะเพื่อนๆ อันนี้พี่ญ่าเพิ่งไปเก็บมาเมื่อสองวันที่แล้วนี่เองนะคะ ลักษณะของเขาก็เป็นช่อๆเช่นเดียวกัน แต่ลักษณะกลีบใบ หมายถึงว่ากลีบดอกของเขาอ่ะจะบางกว่าเห็ดนางรมในฤดูหนาวค่ะเพื่อนๆ ถามว่ารสชาติแตกต่างกันไหม พี่ญ่าว่าเห็ดที่เกิดขึ้นในฤดูหนาวจะมีความอร่อย มีความหอม แล้วก็มีความละมุนลิ้นนะคะเพื่อนๆ ส่วนเห็ดนางรมในฤดูแล้งหรือในฤดูร้อน กลีบเขาจะบางค่ะเพื่อนๆ แต่เอาไปทำซุปโคตรอร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ เอาจริงๆนะ เห็ดนางรมในฤดูหนาวเอาไปทำซุป ไม่อร่อยเท่าเห็ดนางรมในฤดูร้อนหรือฤดูแล้งนะคะ ในฤดูร้อนหรือฤดูแล้งนะคะ เวลาเราเอาไปทำซุปเนี่ยมันจะหอม แล้วมันจะได้ความกรุบกรอบมากกว่าค่ะ เพราะน้ำเขาจะน้อยกว่าไงคะเพื่อนนั่นแหละพี่ญ่าก็มาเปรียบเทียบให้เพื่อนได้ดูได้ชมกันนะคะ ว่าความแตกต่างกันเป็นยังไงเกิดขึ้นอย่างไรอะไรพวกนี้เนาะเอามาแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะเพื่อนๆนะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ญ่าด้วยนะคะ เห็ดที่พี่ญ่าไปเก็บมาเนี่ยก็คือเป็นเห็ดที่เกิดขึ้นบนต้นไม้นะคะ เป็นไม้ที่ตายแล้วเป็นไม้ ไม้โอ๊กที่ตายแล้วนะคะ แล้วพวกเขาจะเจริญเติบโตได้เร็วมากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เห็ดพวกนี้นี่คือ เอ่อเป็นอะไรที่พอเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะตายเร็วมากค่ะ ประมาณ สามสี่ วันเงี้ยเกิดขึ้นมาเขาจะบานเบ่งไปเลยยิ่งถ้าได้ฝนนะเขาจะโดดเด่นมากๆเลยค่ะ ลักษณะของเห็ดนางรมทั่วๆไปนะคะ หมวกดอกก็จะมีลักษณะแบนราบ กลางหมวกของดอกจะมีลักษณะเว้าเป็นแอ่งลงไปนะคะ ก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ห้าถึงสิบห้า เซนติเมตรนะคะ จะมีสีขาวหรือสีเทาอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีสีนวลด้วยก็มีนะคะ มีขนที่ละเอียดสีขาวปกคลุม คล้ายๆกับขนกำมะหยี่นั่นเองนะคะ เห็ดนางรมจะขึ้นอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะเพื่อนๆ ยังไงพี่ญ่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ